ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lethal Company เกมที่จะทำให้คุณนั้นได้สวมบทบาทเป็นพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งโรงงานนี้ก็เป็นโรงงานเก็บของเก่าธรรมดาธรรมดา และหน้าที่ของเรานั้นก็มีแค่เพียงไปในดาวต่างๆ ตามหาเศษเหล็กและของมีค่าจากที่นั้นๆ และเอามาให้บอสของเราตามที่เขาต้องการ แค่นั้นเอง ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก และถ้าทุกคนพร้อมที่จะดูแล้วก็ลุยเลยงั้นก็ลุยเลยลุยเลยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ไปแล้วฮัลโหลครับฮัลโหลครับ มีใครได้ยินผมไหมตอบด้วยเปลี่ยน มาครับมาครับไปไหน เฮ้ยผมได้ที่ทำน้ำแข็ง
ไม่ได้เล่นไฟฉายอยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ย เสียงอะไรมันเปิดประตูอะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงคุณที่คุ้นเคยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแลนไม้แลนไม้เดี๋ยว
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิดระวังระเบิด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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดนถ้าเราไม่เหยียบเอ้ยจริงเราล่อใครสักคนหนึ่งมาเหยียบก็ได้นะ
เราล่อ
เฮ้ยเฮ้ย โอเคต่อไปคือเป็นห้องแล้วสบายแล้ว
ไม่ป้อมอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณมาดูดิ
ไม่ไปข้ามได้มันเฮ้ย
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยตัวอะไรทางซ้าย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 
เฮ้ยอะไร ไอ้ตามาเหรอ
ไม่รู้ไอ้อะไรไม่รู้อะแต่มันบึบลงมาเหมือนลงมาจากเพดานอะส่องไฟ
เนี่ย สเปรย์กูน่ะ
ส่องไฟเปิดไฟไฟเช็คส่องไฟดิ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะงั้นเราก็โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงยิงทะลุอย่างนี้เลย ดีนะแม่งกระสุนไม่ทะลุด้วยมาแต่เอฟเฟกต์เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้
เฮ้ยโดดหนีวิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวแล้ว
เฮ้ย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 โอเคโอเคเลยยังอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมีคอมพิวเตอร์เฮ้ย
อยู่ครบอยู่ครบ
เอาเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยตัวบึ้มข้างหลังข้างหลัง
อะไรอะไร อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาวุธอาวุธอาวุธ
อาวุธอาวุธ
นี่ผมมีไฟแช็กแล้วผมมีไฟฉายแล้ว
เมื่อกี้ตัวเหมือนมีตะขาบบนอ่ะ
ใช่หรอเฮ้ยถ้าข่าวข้างบนไม่เป็นไรเรามีอาวุธเรา
ว่ามึงรีบหา
โอเค
ทุบได้
<laughs>
มันอ
ตัวอะไรวะ
ยู่ข้างหน้า
อะไร
จะไปเหรอผมว่าเราควรรีบกลับว่ะผมว่าเราอยู่ในนี้นานนานเกินไปแล้วจะไปทางไหนกัน
เนี่ยตัวอะไรตาเหรอ
เฮ้ยแบตหมด
อะ ซ้ายหรือขวา
แบตผมหมด
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมา
เฮ้ยงั้นเรารีบไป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 ทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกัน
หลัง ไป
เฮ้ยผมว่าผมเจอทางกลับแล้วผมเจอทางกลับแล้วนี
เดี๋ยวไม่คุ้นทางเลย
่
ไอ้
เห็นปะ
เอาไม่ใช่
อ๋อที่เอาขึ้นบนไปเจอทางออกใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
เออเห็นไหมนายก็จำได้ใช่ปะ โดดข้ามได้โดดข้ามโดดข้าม
เฮ้ยปื้มข้างหน้า
อย่าข้ามอย่าข้ามอย่าข้าม ตัวเชี่ยเลยเนี่ยโคตรโหดเลย เรียบร้อย ไปแล้ว เอาจริงไอ้เรดาร์เนี่ยมันโคตรสว่างเลยเนี่ยเร็วๆหิวเงินหิวเงินหิวเงินฝั่งตรงข้ามเหมือนมีของอ่ะใช่ปะมันคือที่ตีไข่ เฮ้ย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 
อุ้ย
เชี่ยอะไรอ่ะ
ชิบแล้ว
เชี่ยอะไรอ่ะเน็ตโดนกึบไม่รู้ว่าเราต้องไปเอาเน็ตก่อนไม่รู้ว่ามันลากเน็ตมาทางเนี้ยศพอยู่ไหนวะ
แม่งดังกรอบแล้วแบบ กรอบเลยหายไปเลย
งั้นเราจำทางไว้เดี๋ยวขากลับค่อยมาแล้วกันขากลับค่อยมาเอาแล้วกันมันลากไปเลยอ่ะไอ้เชี่ยคือมันแบบผีตัวหลอนอ่ะ
เฮ้ยจะสอบเน็ตแล้ว
ไหนตัวศพเน็ตอยู่ไหนเดี๋ยว
มึงอยู่ไหนเพิ่ม
โอ้ยเยี่ยม เราไปกันต่อ
เฮ้ยลังเบียร์ลังเบียร์
โอ้ย เจ็บยังเลยเจ็บยังเลยเจ็บยังเลย
เออ
ตายหากันหมด กลับมาอีกครั้ง เพราะความตื่นเต้น
เฮ้ยมันลดราคาอยู่เลยช็อป shovel กับ lockpick อะ
shovel ดีกว่า shovel ดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเราเจอตัวอะไรก็จะได้มีนักรบไปตบมันได้อยู่
นี่เพิ่มนี่เพิ่มนี่เพิ่มนี่
อุ้ย ไอเชี่ยเหมาร้านมาเหรอ เหมาร้านมาเหมาสายก่อสร้างมาเอาว่ะมาเลยดิไอคนไหนมันซ่าขอเจอหน่อยดิซัดหมดอะตอนเนี้ย
ผมเจอแล้วนี่ว่ะปฏิกรณ์อ่ะไฟอ่ะ
เอาเลยเอาของเลยไหม
เฮ้ย ถ้าเอาเลยเราจะอยู่ในความมืดไหม เอามาเลยก็ได้เอามาเลยก็ได้จริงๆแล้วอะ
เอาแล้วก็ออกเลย
เอาแล้วออกเลยแล้วเราก็ไปเอารังผึ้ง
เอาแล้วออกเลย เอาเลย
น่าสนใจ
เอาเลยเอาเลย
ไป
ไป
อันหนึ่งรอด้วย
จริง
อันหนึ่งเดี๋ยว
เฮ้ย
หนักเกิน
คุณถืออะไรมา เฮ้ยเครื่องกดเงินเหรอมาเราเตรียมทำแผนการล่ารังผึ้งโอเคแล้วก็มีคนรอปิดประตูแล้วพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็ปิดเลยไม่งั้นผึ้งจะมาฆ่าเรา
โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาได้เอาเลย
โอเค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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวนายยังไม่มา นาย
เอา
นายตายเหรอหรือว่านายตายนายอยู่ไหนนายตายหรือเปล่า
เอา
เอาไปแล้ว นายตายเหรอ
เอา เอา
ตาย โดนผึ้งต่อยโดนผึ้งต่อยตาย
คืออะไรไง
คือพึ่งคุณทำไมมันมารุมผมได้วะ
คุณอยู่ใกล้มั้ง คุณอยู่ใกล้มันก็เลยเอาคุณซะเลย
รุมผมแล้วผมตายอย่างไวคุณดูเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหเพิ่มดูดิเราได้300เนี่ย
เฮ้ยจริงๆเราพอแล้วปะเราพอแล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ
เออลองใส่อันเล็กเข้าไปดิ
ทำไมได้ยินเสียงผึ้งอีกแล้ว เราผึ้งอีกแล้วนาย เราผึ้งอีกแล้ว
โอ้โหอยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเอาเหมือนเดิมโอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่าเสิร์ฟถึงที่เลยอะเดี๋ยวเราค่อยมาเอาสุดท้ายเลยอย่างงี้อันนี้ไม่น่าตายเพราะว่ามีรังเดียวแถมใกล้
โอเค เฮ้ย
ดีกว่า
มีรังอีกรังหนึ่งมีรังหนึ่ง
เฮ้ย
เนี่ยสองรังอีกแล้วเนี่ย
ค่อยถือตอนกลับไปทีเดียวเลย
เฮ้ยหัววันนี้เราไปแล้วนะเนี่ยมีปฏิกรณ์อีกอันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย เอาออกเลยไหม
ไปเอาปฏิกรณ์ไปเอาผึ้งแล้วไป เน้นเร็วเน้นเร็ว เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เนี่ยเอาอะไรมา
แพรวพราวแพรวพราว เอางี้คุณรออยู่ข้างๆกับผึ้งใกล้แล้วผมจะถือไปวิ่งไปพอผมใกล้กับผึ้งของคุณคุณก็ไปหยิบผึ้งของคุณแล้วเราก็ขึ้นไป
โอเค โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค ไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้ว นี่คุณโดนอะไรอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเอา ยานไปแล้ว ไม่มึง
โอ้
แล้วยานออกไปแล้ว หมด
เอา เอาจริงแล้ว อะไรวะเนี่ย
Oh shit เวลาเรายังเหลือเวลาอยู่เวลาเรายังเหลืออีกวันนึงเรายังเหลืออีกวันนึง
หายหมดเลย
ได้อยู่ได้อยู่130ชิวๆ
ถามจริง
เพราะว่าเราอย่า
คือเราสะสมมาเพื่อเรามาหาวันท้ายอยู่ดีนะ
โอ้ย
เพราะว่าเราอย่าไปเล่นพึ่งตอนนี้เลยดีกว่า
เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ขาดแคลนเราไม่ไปยุ่งกับผึ้งดีกว่านะเฮ้ยด่านนี้น่าจะรวย
เพิ่มมานี่หน่อยเพิ่มมานี่หน่อยเพิ่มมานี่หน่อยเพิ่มอยู่ไหน
ยังไง
เจอแล้วแล้ว
เพิ่มมานี่หน่อย นาย
แล้ว
มานี่นายมานี่นายมานี่
คุณจะทำอะไร
มานี่เพิ่ม ไอ้ก็ตามที่ถืออันนี้ มาเป็นเกย์
กูเป็นเกย์ ทำไมเหมือนได้ยินเสียงผึ้งอยู่ตลอดเวลาวะเหมือนหลอนแล้วตอนนี้
รอบนี้มี ปฏิกรณ์อีกเอาเฮ้ยเจอ
เฮ้ยโอ้โห
ปฏิเทอร์โบ
ยังไม่พอยังไม่พอขาดอีก 90ขาดอีก90
หุยเครื่องยนต์
อ้าวหุ้ยหุ้ยรวยรวย
อุ้ยอุ้ยคุย ขนไปหน้าบ้านขนไปหน้าบ้านเฮ้ยเอาจริงแล้วคือพอเนี่ยแต่ว่าเราไปต่อได้อีกนะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยว่าแต่ด่านนี้มีผึ้งป่ะ
<laughs> จะเอาอีกเหรอ พอแล้วไป let's go ไปเอาของไปขายเอาของไปขาย
ขาย
นี่ไงพอแล้วพอแล้ว แค่นี้พอแค่นี้พอ เรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นไป ออกยานได้ มาแล้วมันคือ อะไรอ่ะ <laughs> มันคือบันได อเนกประสงค์ โอเคก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์
ได้ไง เนี่ยหมดเราจะได้ใช้แล้วเพิ่ม อ่ะใช้กัน
นี
เฮ้ย
ได้ใช้แล้ว
่
โอเค
<laughs>
ไปเก็บขวดได้ปะน่ะ
ไม่ได้เก็บมาอย่างเงี้ย
เอาเราไปเก็บเหมือนเดิม
ไม่เก็บ
นวัตกรรมไปทางไหนอะซ้ายขวา
หน้า
เฮ้ยไป
เออ
เฮ้ยข้างหน้ามันมีเครื่องอะไรด้วยอะ เฮ้ยไปแล้ว นายไปแล้ว
เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ล่วงเดินล่วงไปแล้ว ไม่เอ้ย ไปต่อหน้าต่อตาเลย
หาทางออกกัน
ไปเรารีบเลยดีกว่า
ผมเดินไวไม่ได้
เฮ้ยยังไงทางออก
ไม่ใช่ทาง ใช่เหรอเออนี่ไง
มันมีของที่วางทิ้งไว้ข้างหน้า
รีบรีบรีบกลับเลยเดี๋ยวหมามาเร็วๆไปเร็วไปเร็ว
กูเดินไม่ได้
มาแล้วมันมาแล้ว
กูวิ่งไป
เฮ้ย ปื้ม ปื้ม
กูโดนอะไรอ่ะ
ตายแล้วไปเลย
กูโดนอะไรอ่ะ
โดนอะไรปื้มเมื่อกี้
อะไรก็ไม่รู้มันเหมือนเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ใต้ดินอ่ะแบบปึ้งหายไปเลย ฟ้าร้องครั้งนี้มันส่งเสียง
โอ้โห
ปื้มมันนี่ปื้มมันนี่เอานี่เอานี่เอาบันไดมานี่เอาบันไดมานี่เอาบันไดมานี่
ดัง อะไรอ่ะ
เอาบันไดมานี่
เฮ้ยอ๋อบันไดวางพาดไปใช่ปะ
เออเอาให้ผมเอาให้ผม
เอาดิเอาไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยแถวน้ำท่วมใช่ปะล่ะ
ใช่เหรอน้ำท่วมเหรอ
ใช่
ใช่ดิก็ฝนตกเนี่ย มันก็
ไอ้
นี่ไง
เอา ช่วย เฮ้ย เชี่ย What the fuck What the fuck แบกศพแบกศพ ไปเก็บศพก่อน ไปเร็วไปเร็ว เหมือนเลือกมาผิดที่เลยวะ ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดับ อันนี้คือยามันออกไงเนี่ยวันนี้อากาศสดใสไม่มีตัวอะไรที่จะมากินเราเด็ดขาดเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยนายนาย
ไม่รู้อ่ะ
มันมาปะงั้นเราไปทางนี้ปะเราไปทางนี้ปะถ้างั้น
ไปมาแล้วมาแล้ว
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันเห็นมันเห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มาทางนี้มาทางนี้ใครอยู่นั้นน่ะใครอยู่นั้นน่ะวิ่งมา ระวังเดี๋ยวบอมปืนโดนลงมา โอ้ โอ้ยเอา โถ่เอ้ยใครไม่รู้ มีคนตาย มีคนตายมีคนตายแล้ว นายตาย ผมว่าเราต้องกลับแล้ววะ เราไม่มีที่ไปแล้วอะเราต้องวิ่งกลับเราไม่มีที่ไปแล้ว
ค่อยๆย่องได้ไหมค่อยๆย่อง
โอเค มันมีตัวแบบจับเสียงปะวะมันแบบจับเสียงเราพูดอะไรอย่างงี้ปะ ไม่เงียบแล้วไม่เงียบแล้ว เสียงเชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส สวนกระแสต้องสวนกระแส สวนกระแส วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว ข้างหน้ามีพิงเกิลข้างหน้ามีกระป๋องเก็บกระป๋องเข้าไปเก็บกระป๋องแล้วก็ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว ไปไหนวะ ไม่งั้นตังเราก็ไม่พออยู่ดีปะเนี่ยยานอยู่ไหนเนี่ย พิงเกิลหนึ่งกระป๋อง ไม่พอ ขาดนิดเดียวไม่เป็นไรไม่ทันแล้ว เฮ้ยหรือพอ เฮ้ยพอ
เนี่ยแล้วคุณไปตกตายไง <laughs> ตกตาย
เฮ้ยเพื่อนเราพอไอ้เชี่ยพอเอาว่ะสวยกดเลย ดิงดอง เย้ เอาเรื่องต่อไปต้อง300ผมว่าเราซื้ออย่าลืมซื้อพวกเราต้องมีพวกป้องกันตัวแล้วเมื่อกี้ถ้าเรามีพวกเราฆ่ามันได้พวกกับเครื่อง
เพื่อนจริงเหรอโดนนั้นอะ
พวกกับเครื่องช็อตอะเอาเครื่องช็อตมาด้วยก็ได้เครื่องช็อต stun แล้วก็เอาพวกลุมตี ใช่ไหมมือ combo
มันเพื่อนจริงเหรอ
สู้ได้สู้ได้หมดทุกตัวเกมเนี้ยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมว่ามันสู้ได้เว้ยจริง เฮ้ยเสียงใครรู้ซิปเอ้ย โอ้โหแฟชั่นซะแล้วเปลี่ยนยูนิฟอร์มด้วยเพราะว่าเราเป็นชุดเหลืองแล้ว เราคือ hazard suit เก่งกงแกงกง
นะผมสั่งของไว้อยู่
เก่งกงด่านนี้อีกแล้วเนี่ย นี่
อีกแล้วเลย
ด่านบ้านรักเราแล้วเนี่ยตอนนี้
มีเพื่อนว่ะ
แต่มันไม่มีรังเอ้ยมีรัง เพราะว่าไม่มี
เราเลิกยุ่งมาเถอะ
ไม่มา
คุณไป
รอของก่อนไหนของอยู่ไหนวะ คุณซื้อพวกมากี่อันอะ
ซื้อเพิ่มมากี่อันเรียบร้อยบินแล้ว
โอ้ jetpack หวังว่าอย่างน้อยเราก็น่าจะการันตีรอดหนึ่งคนเพราะเรามี mobility สูงหนึ่งคนละ
โอเคไหวไหว
มาละ ไอ้เชี่ยเสียงแม่งเหมือนจะระเบิดตลอดเวลา
ไม่ระเบิดปุ้มตายหมดไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ย
บินอยู่ตุ้มไอ้เหี้ยแตกหมดโอ้ยแล้วแม่งสั่นสะเทือนไปทั้งแมปเลย
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยกูแตกกูแตกไม่รอดแล้วไป
ไปทางอื่นไหม
เราไปทางอื่นก่อนดีกว่า เราไปทางอื่นก่อนดีกว่า
ตอนนี้ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เหรอ
เฮ้ยแต่นี้เหมือนวิ่งผ่านได้มันอยู่ใกล้ ไปก่อนไปก่อนทีละคน เฮ้ยไม่ใกล้ไม่ ได
อ๋อต้องวิ่งตรง
อย่า
้
นู้นเลยไกลอยู่
มาอย่ามา
ทำไมอะตันเหรอ
ไม่เอาอย่ามาตัน
ตันเหรอ มันแบบ งั้นเราก็ต้องไปทางข้างนู้นทางเดียวเลยดิ เฮ้ย มาได้หมดมีทางเลี้ยวซ้ายขวาเยอะเยอะเยอะไปหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเยอะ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 สัตว์
เฮ้ยนี่เหรอ
มาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ดีกว่า
เรามีอย่างเยอะ
ดงปืน เฮ้ยข้างหน้าเหมือนเป็นไอเทมปะ
ใช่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 
ไอ้ตรงขวามีปืนนี่ขวามีปืนนี่
เฮ้ยมีการระเบิดลองด้วยได้ยินเสียง
เจอคีเจอคีเอ้ยกูเจอเสียง
เฮ้ย
ตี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 เออตายไปตายตายเอ้ย
มาทำไมแล้ว
โดนปืนยิง อุ้มศพอุ้มศพ
เดี๋ยวก่อนข้างหน้ามีนี่ที่ทุบอีก
เฮ้ยแค่มีที่ทุบเก็บมาเก็บมา ไอ้เชี่ยมันมีป้อมปืนอ่ะ
เฮ้ย
มันไปไม่ได้มีป้อมปืน
แล้วทางนี้มี
ป้อมปืนแม่งเยอะไปวะวะ
หาทางออกดีกว่าวะ
จริงวะ คือตอนนี้เราเริ่มสุ่มเสี่ยงแล้วเราพอมีหนึ่งคนตายเราชีวิตเราจะสุ่มเสี่ยงขึ้นไปเรื่อยๆ
ตรงนี้เสียงยำเท้าหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์มาดิเชี่ย
<laughs> มา
สู้ได้สู้ได้ เน็ตทุบมันเน็ตทุบมัน
มา
เออมันจะตายแล้วเน็ตอีกทีนึง Oh shit
โอ้ชิต
oh shit ไอ้เชี่ยตัวอะไรอีกอะ เอ้ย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 นี่มันป้อมปืนไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอาวะอย่างน้อยเราก็ได้ของติดไม้ติดมือ โอเค โอเค แต่อย่างน้อยเราก็ถือว่า
เท่าไหร่เนี่ย ได้อยู่
เอ้ยได้มา100ไอ้เชี่ยถือว่าผ่านถือว่าผ่านนะรีบไปรีบกลับแล้วกัน
ก็คุ้ม นี่พึ่งจมน้ำได้ปะ
เฮ้ยเราเอาพึ่งแล้วเราไปเลยปะล่ะ
พึ่งอยู่ข้างเนี่ย ไม่พึ่งสองอันเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเอาพึ่งอันเดียวพอไปเก็บพึ่งแล้วเราขึ้นเลยพอแล้วจริงเพราะว่าตอนนี้เรามี100 กว่าพึ่งมัน100 กว่าเราพอแล้ว
ได้ผมได้อันหนึ่งตอนเนี้ย
เฮ้ยเอาอันใกล้นายเอาอันใกล้จบๆเลยอันเดียวจบพอเลย สองอันเสี่ยงตายเออ
จบเลยเหรออันเดียวอันเดียวพอเหรอ
อันเดียวพอเลยคุณมาปุ๊บขึ้นเลย
นายอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
กูว่านายตาย
นาย มันกลับมาก่อน
นายตายปะวะแป๊บนึงกูไปเก็บ
มาแล้ว
บันไลแล้ว บอลบอล อย่างน้อยเราก็ได้รังผึ้งมาใช่ไหมโอเค โอเค อย่างน้อยก็ได้รังผึ้งมาพอ
แล้วรังผึ้งหาไม่ได้ไง
เอาเฮ้ย เอา รังผึ้งหาย
เอาชิบแล้ว
เดี๋ยว มันอยู่บนรถเลยไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ถ้าเรารีบรีบเนี่ยรีบขึ้นแล้วเราไปทันปะ
ไม่ทันคือแบบถ้าเราขึ้นปุ๊บมันนับเปลี่ยนวันเลยอะ
มึงผ่านพุ่มแล้วเมื่อกี้ เรามาที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เราขึ้นเลยเพราะยังไงเราไม่รอดแล้ววะเราไม่สามารถไปขายทันอะ
เฮ้ย วันเอาน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้งอีกรอบหนึ่งทั้งนั้นนะ
ได้เหรอ
เอา เพิ่มมาเพิ่ม มึงตายไปเพิ่ม
ไปแล้ว
เพิ่มอยู่เพิ่มอยู่
ไม่กูตาย
ใช่ใช่ใช่
แล้ว กูตาย กูตาย
เพิ่มอยู่ข้างนอก
ปิดประตูอย่า เปิด อย่าเปิดปิดประตูโอ้
ไปเร็ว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 เอา
no no ไปเลยต้องไปแล้ว
เอาเพิ่ม
ผม
เพิ่มมาในจอมันเห็นคุณยังมีชีวิตอยู่วะ
มันเห็นเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่ว่าผมแน่นิ่งไปแล้วไม่งั้นผมกระโดดขึ้นยานไม่ได้อะมันติดอะไรก็ไม่รู้อะ
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
เรียบร้อย ข อกอดรังผึ้งตายแล้วกันนะ
Welcome to our disciplinary process.
ตั้งเบียร์แล้วกันเอาไปกิน
<laughs>